ยกยูโตะให้ฉันทีนะ แกกำลังล้อเล่นอะไรกับฉัน ฉันไม่ได้ล้อเล่นสักหน่อย ทำไมล้านเดียวมันไม่พองั้นเหรอ ฉันเป็นพ่อของยูโตะ ใครมันจะไปขายลูกชายตัวเองกับเงินสกปรกนั่น คนอย่างแกคงขายร่างกายตัวเองเพื่อได้เงินนั่นมาใช่ไหมยัยผู้หญิงล่าน พ่อมันจะมากเกินไปแล้วนะ คุณไม่คิดว่าฉันทำธุรกิจทำงานหรือเอาเงินไปลงทุนกับอะไรสักอย่างงั้นเหรอ คุณคิดว่าผู้หญิงหาเงินยังไง คิดอะไรไม่ออกนอกจากคิดว่าฉันเอาร่างกายไปขายอย่างเดียว คนจนๆเนี่ยไม่มีความคิดเอาซะเลยนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคนอย่างคุณจะเป็นพ่อคน หากยังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป ยูโตะจะไม่มีความสุข คิดว่าเด็กอย่างแกจะทำอะไรได้ งั้นฉันขอถามหน่อยสิ ทำไมถึงบอกให้ยูโตะไปตายล่ะ ไอ้ที่ฉันพูดมันก็เพื่อตัวมันเอง เมื่อตอนที่ฉันยังหนุ่มๆ หัวหน้ามักพูดกับฉันว่า หากนายยังทำตัวอ่อนแอ นายก็จะมีชีวิตอยู่ในโลกแบบนี้ไม่ได้หรอก ด้วยคำพูดนั้นฉันเลยปฏิบัติต่อเขาอย่างเข้มงวด ฮ่าฮ่า ขำอะไร อ่า ขอโทษที ก็มันแปลกนี่ คุณก็แค่เลือกใช้คำพูดไม่เป็นสินะ นั่นไม่ใช่ความรักของพ่อที่มีต่อลูกหรอก ถ้าเกิดเขาไปตายจริงๆ แล้วคุณจะทำยังไงหรอ ก็แค่บอกว่าตายไม่ได้ คำว่าตายเนี่ย ถ้าเขาไปตายจริงๆแล้วก็ตายเลยนะ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าพ่อแม่ที่แท้จริงเป็นคนบอกกับเขาเอง คุณลุงไม่เข้าใจที่คุณพูดแบบนั้นกับเขาออกไปจริงๆหรอ ว่ายูโตะจะรู้สึกยังไง รู้สิ แม้มันจะเป็นผู้ชายแต่มันก็ยังอ่อนแอ ฉันเลยต้องสั่งสอนมันไปแบบนั้น ดูเหมือนจะเข้าใจผิดอะไรสักอย่างเลยนะ การใช้คำพูดของคุณเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลย อย่างกับคนไร้การศึกษา หลังจากที่คุยกันได้สักพัก ก็เข้าใจได้แล้ว ว่าคนอย่างคุณทำให้ยูโตะมีความสุขไม่ได้หรอก ฉันจะทำให้ยูโตะมีความสุขเอง ไอเด็กเหลือขอ อย่ามาพูดอะไรสิ้นคิด การกระทำมีความสุขหมายความว่ายังไงกัน แกกำลังบอกว่าจะแต่งงานกับมันงั้นเหรอ สร้างครอบครัวที่กลมเกลียวและมีลูกหลาน ก่อนอื่นนี่คือมาตรฐานความสุขของฉัน เพื่อที่ฉันจะทำให้ยูโตะไปถึงจุดนั้น เขาต้องได้รับความนิยม ประวัติการศึกษาที่ดีและนายได้ และฉันไม่ใช่คนที่จะสร้างครอบครัวให้ยูโตะ ฉันเป็นแค่ผู้บงการ จากนี้ไปภายใต้การควบคุมของฉัน ฉันจะแสดงให้คุณเห็นเองว่าฉันสามารถทำให้เขามีความสุขได้ จากนี้ไปภายใต้การควบคุมของฉัน ยูโตะน่ะ ฉันจะแสดงให้คุณเห็นเองว่าฉันสามารถทำให้เขามีความสุขได้ ตอนที่สิบ ชอบคุณนะ รักที่สุดเลย นี่แกกำลังล้อเล่นอะไร มันก็แค่ความคิดของเด็กน้อยเท่านั้น ถ้าเกิดแกคิดว่าตัวเองทำได้ก็ทำเลยสิ เอาเลย ทำมันตอนนี้เลย เข้าใจแล้ว เดี๋ยวจะรีบทำให้ดูเลย ฮัลโหลป๊าป๊า อืม ใช่แล้ว ตามที่หนูเคยบอกไป รีบทำให้หนูตอนนี้ทีนะคะ ขอบคุณค่ะ รักที่สุดเลย ประธาน รับเลยสิ อาจเป็นเรื่องด่วนก็ได้นะคะ สวัสดีครับ คิบะเองครับผม ไงคิบะคุง ขอโทษที่โทรมากระทันหันนะ ที่ผ่านมาขอบใจมากนะ แต่ว่าขอโทษทีนะ ต-ตอนนี้นายถูกไล่ออกแล้ว หา ทำไมผมถึงโดนไล่ออกล่ะ นายไม่ต้องรู้สึกแย่หรอก ฉันเองก็มีครอบครัวเหมือนกัน กะ แกทำอะไรลงไป ฉันก็แค่ขอร้องป๊าป๊าเอง คุณรู้จักบริษัทโทมาตะหรือเปล่า โทมาตะที่คอยสนับสนุนเรางั้นเหรอ ปัจจุบันเป็นบริษัทแม่ที่คุณลุงกำลังทำงานอยู่ไง พ่อของฉันเป็นประธานอยู่ที่นั่น ฉันขอร้องให้เขาไล่คุณออกเอง ถ้ารับเงินล้านนี้ไปแล้วก็ คุณสามารถยกเลิกการไล่ออกของคุณได้นะ อะ ถ้าคุณปฏิเสธแล้วก็ คุณจะไม่ถูกจ้างงานที่ไหนอีกเลย อย่ามาพูดล้อเล่นกับฉัน ไม่เชื่อเหรอ คุณนี่เข้าใจยากจังเลยนะ แต่เรื่องที่คุณถูกไล่ออกมันเป็นเรื่องจริงนะ คุณโตพอที่จะเข้าใจสินะว่าทางเลือกไหนถึงจะดีที่สุด คุณไม่ได้โง่ใช่ไหม เวรเอ้ย ตกลงจะยังไง อืม ดีมาก ตัดสินใจได้ดีนะ เอาล่ะ เท่านี้เราก็จะได้ดูหนังกันต่อแล้วนะ ไปกันเถอะ คิบะยูโตะ ทำไมลูกสาวฉันถึงขอร้องให้ฉันช่วยเนี่ยนะ เขามีความสัมพันธ์แบบไหนกัน หรือว่าจะเป็นแฟน คิดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ลองไปถามตรงๆเลยแล้วกัน